สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับพามาชมโคกหนองนาโมเดลนะครับสำหรับโคกหนองนาโมเดลนี้นะครับเป็นโครงการพระราชดำรินะครับที่ส่งเสริมการเกษตรความรู้เพื่อความยั่งยืนของประชาชนนะครับเป็นโคกหนองนาตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ บนพื้นที่ประมาณ 10 ไร่นะครับโดยการบริหารทำการเกษตรไม่ว่าจะเป็นบริหารจัดการน้ำหรือเกี่ยวกับการเพาะปลูกตามวิถีของเกษตรกรนะครับเพื่อความยั่งยืนของการทำโมเดลโคกหนองนาเพื่อให้ประชาชนนั้นมีเศรษฐกิจพออยู่พอกินและพอเพียงนี่นะครับเป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับที่ถ่ายจากมุมสูงในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับก็ทำการเพาะปลูกแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยเป็นแหล่งผลิตพืชผลทางการเกษตรเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับที่อุดมสมบูรณ์และยั่งยืนครับเป็นการบริหารจัดการน้ำในการเพาะปลูกนะครับพื้นที่สวยงามมากครับถ้าท่านใดนะครับอยากจะชมพื้นที่ก็ที่จังหวัดเชียงรายนะครับเป็นพื้นที่ที่ทำการเกษตรแบบโมเดลโคกหนองนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ในการชมโคกหนองนาฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ชมบรรยากาศมุมสูงของโคกหนองนาโมเดลสวยงามด้วยนะครับฝากช่วยกดไลค์แชร์สวัสดีครับ